สวัสดีครับ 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 นี่คือรายการกาญจน์เองครับกับผมและกับผมเหมือนเดิม เอาใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการกาญจน์เองครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีชื่อเอาใหม่ สวัสดีครับ นี่คือรายการ กาญจน์เองครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเอาใหม่ และที่จบไปแล้วครับก็คือบรรยากาศของวัดถ้ำเขาน้อยครับก็มีเรื่องราวมีประวัติความเป็นมาอ่าเป็นการแนะนำเป็นการอ่าให้ชมบรรยากาศ เอาใหม่ บรรยากาศของวัดถ้ำเขาน้อยครับก็อยู่ไม่ไกลจากวัดถ้ำเสือครับก็สามารถที่จะ ไปเที่ยวระหว่างวัดได้ครับเอาใหม่ และที่จบไปแล้วครับก็คือสถานที่ท่องเที่ยววัดถ้ำเสือซึ่งอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็อยู่ก็เดินทางมาไม่ลำบากครับ เอาใหม่ เรื่องราวความเป็นมาของวัดถ้ำเสือครับก็ติดตามรายการ ติดตามรายการกาญจน์เอง อ่าทางช่อง เอาใหม่ เรามาแนะนำมารีวิวมาพูดคุย มาบอกเรื่องราวดีๆกับสถานกับสถานที่ท่องเที่ยวเอาใหม่ครับ และที่จบไปแล้วครับก็คือบรรยากาศของวัดถ้ำเขาน้อยครับก็นี่ก็และก็เป็น และที่จบไปแล้วครับก็คือเรื่องราวในวันนี้ครับ และที่จบไปแล้วครับก็คือเรื่องราวที่เรามานำเสนอในครั้งนี้ครับก็พบกับรายการเอาใหม่ และที่จบไปแล้วครับก็คือเรื่องราวของการแนะนำการล่องแพครับก็ ควร ใส่ใจในเรื่อง ควรใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยครับนะครับการเล่นน้ำนะครับ การ เอาใหม่ ก็ ฝากกดติดตาม เอาใหม่ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องเราครับกดตรงไหนครับกดตรงนี้ครับกดตรงนี้กดตรงนี้ครับกดเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามที่ช่องเราครับ กดติดตาม กดกระดิ่งที่ช่องเราเป็นกำลังใจให้ให้เรา ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับแล้วก็ติดตามเรื่องราวรายการของเราในสถานีแบบวุดในช่องของเราได้ เราจะมานำเสนอเรื่องราวใหม่ๆตลอดเวลา เสื้อตัวเดียวเนี่ยถ่ายได้ทุกเทปเลยนะ นี่คือการถ่ายแบบ green screen นะครับเป็นสตูดิโอในห้องส่งที่เรา ลงทุนกันแบบภูมิปัญญาชาวบ้านครับ เอาท่อแป๊บน้ำเนี่ยมาขึง นะครับเอาผ้าสีเขียวมากาง มีขาตั้งกล้องมีไมค์ อ่ะแค่นี้เราก็สามารถทำรายการใน YouTube ได้นะครับ นะ เอาตัวนี้เก็บเป็นเบื้องหลังด้วย